เริ่มเช้าวันใหม่ของเรา ผมและทีมงานได้จัดเตรียมอาหารเพื่อนำไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ระเบิดที่ถนนกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ข่าวนี้เป็นข่าวที่น่าสลดใจเป็นอย่างมากสำหรับชาวสมุทรปราการ พวกเราทีมงาน NBP Auto Car และผู้สนับสนุนได้จัดเตรียมอาหารไปบริจาคที่ศาลเจ้าพ่อบางพลีใหญ่ เราออกเดินทางกันด้วยรถ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี คันนี้ ต้องบอกเลยว่าประสิทธิภาพช่วงล่างและการขับขี่ในเมืองถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวเชียว คันนี้ได้มีการพัฒนาให้มีรูปลักษณะใหม่ที่เท่สะดุดตา ทันสมัย สวยเร้าใจในมุมมองของสำหรับลูกค้าที่ต้องการความแตกต่างและโดดเด่น กับคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี พวกเราทีมงาน NBP Auto Car ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย